เอ้ยเดี๋ยวผมบอกคุณอย่างหนึ่งจริงๆเมื่อเมื่อประมาณวันที่แล้วเนี่ยผมผมไปเจอเอ่อปีเตอร์ แล้วแล้วปีเตอร์เนี่ยมันมันมันตอนเนี้ยผมกำจัดปีเตอร์ไปแล้วประเด็นอยู่ที่ตอนเนี้ยปีเตอร์เนี่ยมันมันอยู่ในรังนี้หรือเปล่า โอเคครับ ได้ยินผมไหมฮะ ตอนนี้เอ่อถ้าได้ยินผมแล้วก็พยักหน้านะครับ ดีครับ ดีดีครับ ตอนนี้หลังจากที่เราเอ่อเรียกได้ว่าวิ่งไปซื้อของนะครับ วิ่งไปผจญภัยผจญเพลิงดีกว่า ถ้าเรียกอย่างนี้ เพื่อไปหาของเซอร์ไพรส์ จาก อี พี ที่หนึ่งเนี่ยที่ที่เราที่เราตัดเอาไว้ให้ดูเนี่ย เดี๋ยวดู insert นะครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับ
เอ่อเราต้องรีบไปซื้อของเซอร์ไพรส์เพื่อนของเราที่ชื่อว่าณนั่นแหละ
คืออันนี้อยู่ระหว่างการถ่ายคลิปแรกครับ แต่เราขอตัวนะมาช้อปปิ้งกันแล้วเราจะมาทำเซอร์ไพรส์นะกัน
ถูกต้อง
A few moments later.
อยู่ไหนครับ
เราอยู่หน้ากล่อง
แม่กล่องเราวางแผนจะทำอะไร
เราจะใส่กล่องในกล่อง
และกล่องและกล่อง
ขึ้นในกล่อง
แล้วข้างในกล่องมีอะไรอยู่
ก็ก็ก็มีกล่องไง <laughs> ก็มีกล่องแล้วก็มีกล่องอีกทีนึง ตามนี้จากที่คุณเห็นเนี่ยเราได้เตรียมของไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมานั่งเตรียมของกันแล้วมาลองดู reaction ของเขากันว่า คุณณหรือณเนี่ยจะมีสีหน้ายังไงบ้าง ไปติดตามชมดูได้ครับ
Two thousand years later.
เชิญคุณนะเออเจ้าของพิธีลุกลุกขึ้นก่อนนะเออลุกลุกไม่ลุกนะเขาไม่ลุกนะผมขออนุญาตลาก
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจ
<laughs> มาครับต้องเรียกได้ว่าเป็นโอ้โห ของที่ดีที่สุด
เดี๋ยวนะระวังแตกด้วย
คุณระวังแตกนะผมบอกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอขอ sorry กัน ขอ sorry กัน
<laughs> คุณระวังแตกนะ ในฐานะที่
อย่าเพิ่งไปลุกมาก่อนอย่าไปลุกมาก่อน
ผมผมต้องลุกก่อนเหรอ
ไปลุกก่อน
อันนี้คุณจะถ่ายผมในถ่ายอีกทีนึงเหรอเนี่ย
ขอถ่าย sorry ก่อน
One eternity later.
Happy Birthday คุณนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ระวังแตกนะครับเราเบาๆนะครับเบาๆ
เรามีโจทย์ให้นะนะ
โอ
มันเบาฮะ
้
ห้ามแกะให้กล่องขาด
ห้ามแกะให้กล่องขาด
ลองแกะดูก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวของข้างในเสียหาย
ห้ามแกะให้กล่องขาด
ใช่คือห้ามกระชากห้ามอะไรแบบนี้ก็คือค่อยๆแกะ
ใช่
ห้ามอะไรขาดวะ
ไป ห้ามพวกลังพวกไม้อะไรงี้ขาด
ห้ามลังขาด เพราะลังเก็บไว้ใช้ต่อได้เดี๋ยวเราเก็บไว้ในใช้ในสตู
ใช่
ใช้อุปกรณ์ได้ไหม
ต่อ
ใช้อุปกรณ์ได้ไหมอืมอืมได้มั้งครับอ่ะขอตัวช่วยดีกว่าอ๋อศัตรูไม่มีกรรไกร
นะ ศัตรูไม่มีกรรไกร
เอ่อไม่มีฮะเออเอาคุณนะครับเอ้ยคุณนะ เออคุณนะเอออันนี้มาแกะกล่องมา เอ้ยเดี๋ยวผมบอกคุณอย่างหนึ่งจริงๆเมื่อเมื่อประมาณวันที่แล้วเนี่ยผมผมไปเจอเอ่อปีเตอร์แล้วแล้วปีเตอร์เนี่ยมันมันมันตอนเนี้ยผมกำจัดปีเตอร์ไปแล้วประเด็นอยู่ที่ตอนเนี้ยปีเตอร์เนี่ยมันมันอยู่ในรังนี้หรือเปล่า
ผมถือมีดอยู่
お前はもう死んでいる。何？
นะลองแตกนะเอ๊บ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 
ไม่กล้าเปิดอ่ะ
นะครับ
อะไรอ่ะ
คุณนะ
นะบอกว่าเพื่อนเป็นยังไง
คุณนะ คุณนะ คุณนะอ่าเปิดมาแล้วเจอชิ้นแรกเบาๆก่อนเจอชิ้นแรกเบาๆก่อน
มันคือ อะไรอ่ะ
เอาแล้วชิ้นแรกเบาๆโอ้ย
หยิบออกมาก่อนก็ได้
หยิบออกมาก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เจอชิ้นแรกเรียกว่าเจอง่ายๆก่อนเจอด่าน step เบาๆก่อน
อ๋อ อืมอืม มันมันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ
ของความรักน่ารักน่ารัก
สำหรับคนคนที่ชื่อนิวไม่น่ามีอะไรดีอ่ะ
<laughs> พวกคุณคิดดูนะผมเลือกมาแบบแทบแทบตายนะผมเลือกด้วยความจริงใจกับคุณนิกอะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะตามที่อยู่ในต้นคลิปเลยนะครับคุณจะเห็นความว่าเราทำอะไรมาบ้าง
ใช่ เนี่ยเพราะผมเห็นว่าคุณน้าเดินทางบ่อยผมเลยคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะน่ารักและเหมาะอยู่กับคอนโซลหน้ารถมากเลย อืม
ไม่แปะเดี๋ยวรถเป็นรอย
โอ้
อ๋อมี card ด้วยอืม
มีการ์ดด้วยอ่ะเดี๋ยวเอาให้คุณน้าเขาอ่านการ์ดให้ฟังนะครับคุณน้าช่วยอ่านการ์ดหน่อยครับ
Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดขอให้ปีนี้คือปีแห่งความร่ำรวย มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เดี๋ยวนะแฟนยังไม่มีนะครับ
เอาเหรอเอาหรือผมลืมผมผมผม
เอาไปไง
ผมโสดยังโสดอยู่นะครับ
step ไปนิดนึง
อะไรอ่ะ
อ่านกรด้วยนะครับอ่านกรด้วยผมมีเขียนกรมาให้คุณด้วยนี่
ก่อนก่อนประตูแล้วครับ
อันนี้เขียนว่าอะไร
อันนี้เยี่ยมสมหวังสมหวัง
อ๋อสมหวังกับทุกสิ่งที่ปรารถนาใครเขียนเนี่ยคัดลายมือใหม่นะ พาเราไปเที่ยวบ่อยๆนะ สัก สักสักกวาใช่
ใช่
สักกวากับของคุณนะ จงฝึกหัดเรื่องรัก ให้อะไรวะ
ให้หวนหอม
ให้หวนหอมมอบความงาม
ให้โลก
ให้โลกไม่อิดออมแบ่งน้ำหอมให้กาใจใจดี
อิดออม <laughs> การ์ดจากความในใจของพวกเราสองคนให้ไปแล้ว ในกล่องล่ะ อย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมบอกว่าปีเตอร์เนี่ยเอ้ยอย่ากูเดี๋ยวระวังแตกเขาบอกเขาจะระวังแตก
มันยังมีอีกกล่องนึงมันยังมีอีกกล่องนึง ระวังแตก
คือในคือในตู้เนี่ยปีเตอร์หายไปแล้ว
แต่ในนี้มันหนักเกินปีเตอร์นะ
ก็อาจจะไม่ได้มีอันเดียว
เขาอาจจะมีหลายอย่างอยู่นะก็ได้ คุณมีสิทธิ์จะเปิดยังไง
อย่าว้าวแล้วกัน คุณมีสิทธิ์เอางี้คุณจะให้ผมเปิดหรือคุณจะเปิดอ่ะเลือกเอาแต่ถ้าผมเปิดผมขอนะ เอาได้
อะไรวะ
เอาไง เออ เอาเอาได้ อันนั้นเออเอาคุณน้าเปิดแล้ว เป็นตัวอยู่หน้ารถอีกแล้วน่ารักว่าโอ้ย
เอ้ยน่ารักอุ้ย
น้องหมี
ไม่มีกลิ่นอ่ะ
ไม่มีกลิ่น
เฮ้ยพอดีเดียซัลลี่จะได้ไม่จะได้ไม่ต้องเหงามีเพื่อน
มีเพื่อนอยู่สองตัวแน่อีกตัวหนึ่งหายอีกตัวหนึ่งหายครับคุณผู้ชม
ตัวนู้นอยู่นู้นตัวนู้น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 
เอาอยู่นี่ <laughs> ผมตื่นเต้นแทนคุณนะ
น่ารัก
เรียกว่าน่ารักคู่เรียกว่าหมี
อ่า
เออ
คู่
ดาน่ามีคู่หรือยัง
อุ้ย
โสดนะครับ
ได้ เออเดี๋ยวไม่ไม่ขึ้นเบอร์ อ่ะถ่ายรูปกันหน่อย
อ่า
ถ่ายเหมือนรับปริญญาบัตรอะคุณนะ
แล้วก็จะมีรูป
ยังไม่ได้รับปริญญาเลยครับ
เอา
แล้วจะมีคนหนึ่งขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงไหนฮะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ข้างขวา
ใช่แล้ว
ข้างขวาตรงนู้นมาฮะตรงนู้นมา
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะมีหน้าคนหนึ่งมาครับ
เอาโทษที
ตามนั้นครับโอเคครับผมโอเค อ่าสุดท้ายนี้ฝากอะไรในเพจนะครับ
ก็ฝากกดกดไลค์กด
ช่องยูทูบ
subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม
<laughs> อย่าลืมในเพจ Facebook กับ YouTube ก็อย่าลืมกด Follow กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กด See First ให้พวกเราทั้งสองอย่างเลยนะครับ อันไหนกดได้ก็กดไปเลย แล้วพวกเราก็จะตอบโจทย์พวกคุณอย่างแน่นอน เจอกัน
บ๊ายบายคร
บ๊ายบัาย
บ
นะที่ไทยของหมดเนี่ยซื้อที่ไหน
เอ็มโพเรียมเหรอ
ไม่ใช่
เซเว่น
ไม่ใช่
อืมดูถูกว่าเราเยอะมากเลยเนี่ย อีกทีหนึ่งสิเราอีกรอบหนึ่งสิใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันเลย
ตรงนั้นมีอะไรอีกอ่ะ
โหผมวิ่งเลยนะคุณ ผมวิ่งแบบ
มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
เออผมวิ่งกันไปเลยอ่ะ
เกตเวย์
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
โลตัส
อืมยังไม่ใช่
บิ๊กซี
อืมตรง
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะมันมันแบบมันคือตรงนั้นบริเวณนั้นละกัน เราต้องขึ้นอะไรไปสักอย่างด้วย
เซ็นทรัล ชิดลม
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไม่ทันนะเวลาไม่พอ
เทอร์มินอล
ถูกต้อง
เราไปอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด มา
<laughs> ไปกลับ
ไม่ไปสักไกลเลย
ภายในครึ่งชั่วโมง
ไม่เดินข้ามไปเอ็มโพเรียมก็มี
ใช่ What the